ก่อนหน้านี้ครับมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผมชอบมากๆคือหนังสือของคุณ Howard Marks แล้วเขามีการพูดถึงคุณ Nassim Taleb บ่อยมากๆครับจนผมต้องไป search หาครับว่าเขาเป็นใครจนผมก็ได้เห็นหนังสือของเขานะครับแล้วก็เล่มนี้เป็นหนังสือที่เพิ่งแปลออกมานะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับจะเริ่มจากการตั้งคำถามก่อนครับในช่วงที่ผ่านมาในปัจจุบันนั้นเราเคยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นทั้งหมดกี่ครั้งครับ ถ้าย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ไม่มีใครเคยพูดเลยนะครับว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่เกิดขึ้นสิ่งนี้นะครับคุณทาเลบเนี่ยมองว่าจริงๆแล้วเราไม่เคยเรียนรู้คำว่า Black Swan เลยซึ่งปัญหาหลักๆของเรานั้นมันอยู่ที่ความมืดบอดของเราครับความมืดบอดของเรานั้นที่เราไม่เคยตระหนักถึงความสุ่ม เพราะมนุษย์เราครับชอบอะไรที่วัดผลได้จับต้องได้เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาลงลึกกันนะครับว่าแนวคิดเบื้องหลัง Black Swan นั้นคืออะไรเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไรนั่นเองซึ่งภาพรวมเนื้อหาในวันนี้นะครับผมขอแบ่งด้วยกันเป็นทั้งหมดสาม part นะครับ part แรกเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของแนวคิด Black Swan กันนะครับว่าทำไมมันถึงสำคัญแล้วทำไมเราส่วนใหญ่นั้นถึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่ส่วน part ที่สองครับเราจะมาพูดเรื่องของการคาดการณ์อนาคตครับคุณทาเลบมองว่าอนาคตนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้สิ่งนี้เป็นข้อเท็จจริงสำหรับคุณทาเลบนะครับแต่ว่าทำไมครับทุกวันนี้เราถึงมองหาการคาดการณ์อนาคตอยู่เราจะมาหาคำตอบกันใน part ที่สองนะครับส่วน part ที่สามครับเราจะมาใช้ประโยชน์จาก Black Swan นะครับว่าเราจะใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไรนั่นเองในเนื้อหาในวันนี้นะครับถ้าเราพูดถึง Black Swan เนี่ย จะหมายถึงเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเชิงลบเสมอไป มันจะมี Black Swan ในเชิงบวกอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยว เรามาเริ่มกันที่ part แรกกันเลยนะครับและเนื่องจากหนังสือเล่มนี้เองเป็นหนังสือที่ผมค่อนข้างชอบพอสมควรนะครับผมก็จะมีลิงก์สำหรับสั่งซื้อหนังสือไปแล้วนะครับใส่โค้ดนี้ทุกท่านก็จะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับเออแล้วก็วันนี้นะครับด้วยความที่ผมค่อนข้างชอบหนังสือเล่มนี้มากๆนะครับผมก็เลยอยากที่จะขอแจกหนังสือหนึ่งเล่มนะครับสำหรับผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับซึ่งเพียงแค่คุณตอบคำถามครับโดยที่คุณผู้ฟังนั้นอาจจะไม่ต้องฟังคลิปจนจบก็ได้นะครับสามารถกดตอบตอนนี้ได้เลยนะครับว่าผมอยากถามเล่นๆครับว่า อันนี้คำตอบไม่ได้มีถูกหรือผิดนะครับผมอยากจะถามทุกคนว่าสมมติครับวันนี้ มีนักปราชญ์คนหนึ่งบอกว่าพรุ่งนี้ราคาหยกจะเพิ่มขึ้นแล้ววันถัดมาครับ ราคาหยกเพิ่มขึ้นจริงๆครับคำถามของผมนะครับนักปราชญ์รู้ได้อย่างไรครับว่าพรุ่งนี้ราคาหยกจะเพิ่มขึ้นแล้วก็วิธีการเลือกผู้โชคดีนะครับผมจะไม่เลือกนะครับว่าคำตอบไหนดีที่สุดหรือผมชอบที่สุดเพราะว่าดีแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมอยากให้ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ด้วยการสุ่มนะครับผมจะทำการสุ่มด้วยวงล้อใน Google นะครับแล้วก็เลือกผู้โชคดีหนึ่งท่านครับที่ได้รับหนังสือภายในเจ็ดวันนะครับหลังจากที่คลิปนี้ลงนะครับแล้วก็ผมก็จะเลือกผู้ที่ตอบคอมเมนต์มาทั้งหมดนะครับใส่เข้าไปในวงล้อแล้วก็สุ่มผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับโดยที่ทุกท่านสามารถติดตามผู้โชคดีนะครับได้ใน Facebook ในอีกเจ็ดวันหลังจากที่คลิปนี้ปล่อยออกมานะครับซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมจะทิ้งรายละเอียดกติกาทั้งหมดไว้ใน description นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนิ part แรกนะครับ ก็คือเรื่องของแนวคิด Black Swan ซึ่ง part นี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณทาเลบจะเรียกว่าเป็นห้องสมุดแห่งความย้อนแย้งนะครับ สมมุตินะครับให้ทุกคนลองจินตนาการดู ถ้าวันนี้เราต้องเดินเข้าห้องสมุดครับ เราเดินเข้าไปเพื่ออะไรครับ เราอาจจะเดินเข้าไปเพื่อที่จะหาความรู้อะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้ หรือเราอยากจะรู้ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องปกติครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับ หลังจากที่เราออกจากห้องสมุดมาแล้วครับ เวลาที่เราได้ความรู้มาแล้ว กลับเกิดสิ่งหนึ่งที่ย้อนแย้งเกิดขึ้นครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับ เวลาที่เราทำงาน หรือต้องใช้องค์ความรู้ เรากลับให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรารู้มาอยู่แล้วนะครับ ก็คือความรู้ที่เราเพิ่งไปอ่านมา สิ่งนี้ครับ คุณทาเลบมองว่าเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งครับ เพราะว่า Black Swan หรือเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเหตุการณ์ที่มีผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อชีวิตเรา แต่ในชีวิตประจำวันครับ เรากลับให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว โดยที่เรามองข้ามสิ่งที่เราไม่รู้ เขาเลยมองว่าเป็นความย้อนแย้งกันในชีวิตจริงกับชีวิตในห้องสมุด และสิ่งนี้ครับสร้างปัญหาอย่างหนึ่งครับ ก็คือเวลาที่เราจะคาดการณ์หรือพยายามพยากรณ์อะไรบางอย่าง มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความรู้ เราเคยศึกษาเรื่องนี้มาแล้ว เราเคยศึกษาประวัติศาสตร์มาแล้วว่าไอปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจมันเกิดจากอะไร มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถตอบคำถามเหล่านี้ได้ และเราใช้ข้อมูลเหล่านั้นมาสร้างโมเดล และพยายามคาดการณ์วิกฤตครั้งต่อไป แต่ถ้าเราดูนะครับ วิกฤตที่เกิดขึ้นนั้น เราแทบจะไม่เคยคาดการณ์ได้เลย นั่นหมายความว่าการที่เราใช้ความรู้ที่เรามีอยู่แล้ว มันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเรามากนัก อันนี้คือมุมมองของคุณทาเลบนะครับ นั่นหมายความว่าในชีวิตการทำงานหรือว่าในชีวิตจริง เราควรจะทำตัวให้เหมือนเราเดินเข้าห้องสมุดครับ หมายความว่าเราควรให้ความสำคัญหรือค้นหาในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนด้วย แล้วสิ่งนี้เองนะครับ มีผลที่ตามมานะครับ ก็คือเรามักจะยึดติดกับข้อมูลที่เราคิดว่าเรารู้ และเราก็อุปทานหรือว่าอนุมานไปเองครับว่าสิ่งเหล่านี้มันควรจะเกิดขึ้นในอนาคตซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้การอนุมานในรูปแบบนี้แล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร คุณทาเลบยกตัวอย่างชีวิตของไก่งวงนะครับ สมมุติเรามองในมุมของไก่งวงครับ กับผู้เลี้ยงไก่งวง สมมตินะครับมองในมุมของไก่งวงก่อน ไก่งวงครับ ในวันแรกเราจะพบว่าเฮ้ยมีคนมาให้อาหารมาทุกวันเลย เลี้ยงดูมันเป็นอย่างดี ผ่านไปครึ่งทางครับวันที่ห้าร้อย มันเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วปรากฏว่าเจ้าของของมันเนี่ยก็ยังคงให้อาหารมันเหมือนเดิม ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ทำให้ไก่งวงเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยดีมากเลยนะ มีคนมาดูแลเรา สิ่งนี้ครับทำให้ไก่งวงรู้สึกว่า เออว่ะชีวิตมันคงสุขสบายแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่พอวันที่ หนึ่งพัน เจ้าของมันก็ยังคงเลี้ยงดูมันดีอย่างเหมือนเดิม สิ่งนี้เลยทำให้ไก่งวงเนี่ยมั่นใจมากๆครับว่า เออชีวิตมันเนี่ยสมบูรณ์แบบถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดี แต่เชื่อไหมครับว่าวันที่ หนึ่งพันหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เจ้าของไก่งวงครับ เดินมาแต่วันนั้นครับเขาไม่ได้มีอาหารมาด้วย มันมีมือคู่หนึ่งครับที่ลูบหัวไก่งวงตัวนี้ครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เพราะเจ้าของไก่งวงนี้ได้กลับจับไก่งวงตัวนี้ ไปทำเป็นอาหารในวันขอบคุณพระเจ้าและสิ่งนี้เองครับเราจะเรียกว่าเป็น Black Swan ในมุมมองของไก่งวงนั่นหมายความว่าไก่งวงตัวนี้ครับใช้ข้อมูลกับสิ่งที่เราเห็นมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแต่เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีวันหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงแต่ถ้าเรามองในมุมของเจ้าของไก่งวงเราจะไม่ถือว่าเป็น Black Swan สำหรับเจ้าของไก่งวงนะครับเพราะเจ้าของไก่งวงนั้นรู้อยู่แล้วครับว่าเหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสรุปแล้วครับคำว่า Black Swan คือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันสำหรับเจ้าของไก่งวงนั้นจึงไม่ถือว่าเป็น Black Swan ครับมันสอนเราว่าเหตุการณ์ Black Swan ของมุมใดมุมหนึ่งที่เป็นเชิงลบอย่างเช่นไก่งวงเนี่ยแต่ในอีกมุมหนึ่งครับมันอาจจะไม่ใช่ Black Swan หรือมันอาจจะเป็น Black Swan ในเชิงบวกก็ได้นะครับเดี๋ยว Black Swan เชิงบวกเราจะมาดูกันใน part หลังๆนะครับดังนั้นนะครับเหตุการณ์นี้จึงสรุปได้ว่า Black Swan นั้นมีความเกี่ยวข้องกับความคาดหวังของเรานั่นเองครับ ดังนั้นครับหากเราอยากหลีกเลี่ยง Black Swan หรือไม่อยากที่จะให้เหตุการณ์ร้ายแรงเหล่านี้ส่งผลกระทบกับเราเราควรใช้เวลาศึกษากับสิ่งที่ไม่คาดคิดครับหรือว่าห้องสมุดที่เราไม่รู้นั่นเองเพื่อที่จะหาทางใช้ประโยชน์จากมันนั่นเองเพราะว่าคุณทาเลบนะครับเขามีเหตุการณ์ที่ฝังใจในวัยเด็กครับเขาอยู่ในช่วงสงครามเขามีความคิดเห็นครับว่าตัวเขาเองนั้นจะยอมผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับแต่เขาจะไม่ยอมผิดพลาดในเรื่องที่ใหญ่เขาเลยค่อนข้างให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ขนาดใหญ่เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องบังเอิญครับที่ระหว่างที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่เนี่ยผมก็เจอหนังสือเล่มใหม่นะครับที่เพิ่งออกมาแล้วก็ผมไปพลิกดูด้านหลังครับปรากฏว่าเป็นบทสัมภาษณ์ของคุณ Nassim Taleb นะครับคุณ Nassim Taleb เนี่ยใช้หลักการ Black Swan สามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ สิ่งนี้นะครับทำให้ผมสัมผัสได้นะครับว่าวิธีการที่เขาใช้ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการที่เขาหาประโยชน์ในเชิงบวกกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันเราจะพอสัมผัสได้ครับแล้วเขาก็จะให้กลยุทธ์ในช่วง part สุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีแนวคิดอย่างไร อย่างเหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้มาก่อนแน่นอนครับว่าจะเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่เกิดขึ้นรวมไปถึงวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ปี สองพันแปด รวมไปถึงวิกฤต ดอทคอม ด้วยแต่คำถามคือว่าทำไมครับทำไมเราถึงไม่เคยสัมผัสได้นะครับอันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงการพยายามคาดการณ์อนาคตนะครับแต่เราพยายามมุ่งเน้นการเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอน คุณทาเลบตั้งคำถามว่าทำไมครับเราถึงไม่เคยที่จะเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้เลยคุณทาเลบครับได้หยิบงานวิจัยแล้วก็งานศึกษาจากคุณ Daniel Kahneman นะครับใน Thinking Fast and Slow นะครับมาพูดเยอะมากมีงานวิจัยหนึ่งครับเขาพยายามทดสอบครับว่าสมองของเรานั้นใช้ในการอนุมานเรื่องราวต่างๆอย่างไรมีการทดลองหนึ่งครับเขาทำการหยิบกลุ่มผู้หญิงมากลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ทำการเอาถุงน่องเนี่ยสิบห้าชิ้นนะครับมาให้กลุ่มคุณผู้หญิงเนี่ยได้ทดลองนะครับแล้วก็บอกเหตุผลครับว่าเขาชอบถุงน่องอันไหนมากที่สุด พร้อมให้เหตุผลประกอบนะครับว่าเขาชอบเพราะอะไร ปรากฏว่ากลุ่มทดลองครับก็ได้เลือกถุงน่องที่ตัวเองชอบ แล้วก็ให้เหตุผลครับว่าเขาชอบแบบนี้เพราะอะไร และแต่ละคนนั้นก็เลือกถุงน่องที่แตกต่างกัน แล้วก็ให้เหตุผลที่แตกต่างกัน แต่เชื่อไหมครับว่าถุงน่องทั้งหมด สิบห้า ชิ้นนั้นเป็นแบรนด์เดียวกันทั้งหมด แต่กลุ่มทดลองนั้นกลับให้เหตุผลที่แตกต่างกัน ทำไมครับ ทำไมกลุ่มผู้หญิงทั้งหมดถึงให้เหตุผลและความรู้สึก แล้วก็เลือกถุงน่องที่แตกต่างกัน ทั้งที่มันเป็นแบรนด์เดียวกันยี่ห้อเดียวกันทั้งหมด สิ่งนี้ครับคุณทาเลบเรียกมันว่าการแปลงเรื่องจริงให้เป็นเรื่องเล่าครับ ทุกวันนี้ครับเราไม่สามารถแยกออกได้ว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องจริง เรื่องไหนที่เป็นเรื่องเล่าครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสาม กันนะครับ ในช่วงนั้นครับมีกลุ่มก่อการร้ายนะครับของคุณซัดดัมฮุเซนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พวกเรานั้นตอบสนองกับเรื่องเล่านี้อย่างไร และเรื่องไหนที่เป็นข้อเท็จจริง ในช่วงนั้นนะครับ เวลาบ่ายโมงหนึ่งนาที ทางสำนักข่าวหนึ่งครับ มีการพาดหัวข่าวว่า พันธบัตรสหรัฐพุ่ง การจับตัวฮุเซนอาจจะไม่ช่วยยับยั้งการก่อการร้ายครับ หมายความว่าความเสี่ยงยังไม่ลดลงนะครับ แล้วก็เงินนั้นก็ไหลเข้าไปที่พันธบัตร จึงทำให้ราคาพันธบัตรนั้นเพิ่มขึ้น ทีนี้ครับพอมาถึงเวลาบ่ายโมงสามสิบเอ็ดนาทีครับ สำนักข่าวเดิมนะครับมีการพาดหัวข่าวว่า พันธบัตรสหรัฐดิ่ง การจับตัวฮุสเซนทำให้เกิดแรงจูงใจต่อสินทรัพย์เสี่ยงที่มากขึ้น สองข่าวนี้มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ แต่ว่าข้อเท็จจริงนั้นมีข้อเดียวครับ ก็คือว่าทางสหรัฐนั้นได้จับตัวฮุสเซนได้แล้ว แต่ว่าสำนักข่าวครับได้เล่าเรื่องออกมาเป็นสองหมวด เห็นไหมครับว่าสองข่าวนี้เป็นเรื่องเล่าที่มีมาจากข้อเท็จจริงเรื่องเดียวก็คือการจับตัวฮุสเซนได้ แต่เชื่อไหมครับว่าตลาดนั้นตอบสนองโดยตรงกับข่าวที่ออกมาทั้งสองข่าวนี้ โดยที่ข้อเท็จจริงนั้นเป็นข้อเดียวกัน นั่นหมายความว่าสิ่งนี้ครับ การที่เราฟังเรื่องเล่านั้นมีผลต่อการตัดสินใจและการวิเคราะห์ของเรา โดยคุณทาเลบนะครับได้ให้เหตุผลนะครับว่าจริงๆแล้ว สิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับที่จะพยายามฟังเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ตัดสินเรื่องราวต่างๆ อย่างรวดเร็ว ซึ่งสิ่งนี้นะครับคุณแดเนียล คาเนมานเนี่ยจะเรียกว่าเป็นระบบที่หนึ่ง ซึ่งเป็นระบบที่ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นระบบที่มักจะผิดพลาดครับ เพราะเรามักจะเชื่อมโยงต่างๆ ตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการตัดสินใจหรือวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน ทีนี้เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเล่ากับเรื่องจริง สมมุติครับถ้าเราเปิดโซเชียลมีเดียแล้วเราเจอว่าใช้วิธีนี้สามารถทำกำไรได้ ผมเชื่อว่าอาจจะมีบางคนที่ทดลองมา และผลปรากฏว่าเราอาจจะ บางคนนะครับอาจจะใช้ได้ใช้ไม่ได้ครับ แต่ผมเคยได้ยินในสื่อนะครับมีการถามกันว่าเฮ้ยวิธีการนี้มันใช้ได้จริงหรือไม่ ถ้าเราใช้แนวคิดของคุณทาเลบแยกแยะระหว่างเรื่องเล่ากับเรื่องจริงนะครับ เราจะทำอย่างนี้ครับ เราจะตั้งคำถามก่อนครับว่าในโซเชียลมีเดียนั้นการแชร์เรื่องราวต่างๆ เป็นวิธีการแชร์วิธีการทั้งหมดของการลงทุนหรือไม่ วิธีการทั้งหมดที่เขาเคยใช้ มีวิธีการไหนที่มันใช้ได้ แล้วก็วิธีการไหนที่มันใช้ไม่ได้ ซึ่งในความเป็นจริงครับ เราจะพบว่าวิธีการที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะมีสัดส่วนที่น้อยมากกว่านั่นเอง และเราก็เลือกที่จะดูเฉพาะข้อมูลในส่วนที่น้อยกลุ่มนี้ แต่เราไม่ได้เห็นข้อมูลส่วนมากครับที่มันเกิดขึ้น อาจจะเป็นวิธีการที่ล้มเหลว หรือว่าวิธีการที่ใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราลองใช้วิธีการของคนที่สำเร็จ หรือว่าวิธีการที่ถูกต้องมาแล้ว แต่ปรากฏว่ามันมีปัจจัยอื่นๆมากมายครับที่อยู่ในกลุ่มตัวอย่างที่เป็นความล้มเหลว สิ่งนี้จะเกิดปัญหาได้ครับว่าเราจะตั้งคำถามครับว่าเอ้ยไอ้วิธีการที่มันสำเร็จเนี่ยมันจริงหรือไม่ เหตุผลนี้เกิดจากเราไม่ได้ดูกลุ่มประชากรทั้งหมด หรือว่ากลุ่มตัวอย่างทั้งหมดครับว่ามันมีวิธีการอื่นๆที่ไม่สำเร็จมันเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับ หรือพูดได้ง่ายนะครับ สรุปเลยก็คือว่าข้อเท็จจริงนั้นในวงการการลงทุนหรือว่าความสำเร็จในการซื้อขายเนี่ยเราไม่ควรจะตัดสินดูเฉพาะกลุ่มที่สำเร็จครับ แต่เราต้องดูภาพรวมทั้งหมดครับว่าคนทั้งหมดที่มีการซื้อขายนั้นสัดส่วนที่สำเร็จเป็นเท่าไหร่ แล้วส่วนที่เหลือครับทำไมเขาถึงไม่สำเร็จ เพื่อที่เราจะได้รู้ครับว่าข้อเท็จจริงของตลาดรวมทั้งหมดเป็นอย่างไร ความน่าจะเป็นของความสำเร็จหากเราเข้ามาซื้อขายเป็นอย่างไรนั่นเอง อันนี้คือการมองข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่งสรุปนะครับ ข้อเท็จจริงคือภาพรวมทั้งหมดของเรื่องราวการซื้อขายการลงทุน ส่วนเรื่องเล่าคุณอาจจะพบเจอแค่เรื่องราวความสำเร็จ เพราะส่วนที่เหลือครับที่ล้มเหลวจะไม่มีใครนำออกมาเล่า อาจจะมีแต่เป็นส่วนน้อย อันนี้คือเหตุผลครับที่เราต้องแยกแยะระหว่างเรื่องเล่าอาจจะเป็นเรื่องที่สำเร็จ กับเรื่องจริงก็คือภาพรวมทั้งหมดนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมขอสรุป part แรกนะครับ ก็คือเรื่องของแนวคิด Black Swan Black Swan นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ขนาดใหญ่ครับ แต่เรามักจะเพิกเฉยกับเหตุการณ์ขนาดใหญ่นี้ นั่นเป็นเพราะว่าเรานั้นชอบที่จะเห็นความชัดเจนครับ ชอบจัดข้อมูลรูปแบบต่างๆที่เราเห็น เพราะมนุษย์เรานั้นธรรมชาติแล้วเราไม่ชอบความที่ไม่ชัดเจนครับ เราชอบอะไรที่มันจับต้องได้เป็นรูปธรรม และเราก็ใช้มันในการคาดการณ์อนาคตจากข้อมูลหรือว่าเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต จากตัวอย่างที่ยกมาครับในวิกฤตเศรษฐกิจที่ผ่านมานั้น เราวันนี้ครับเรามองย้อนกลับไปครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในปี สองพันแปด และเราก็พยายามหยิบตัวแปรเหล่านั้นมาใส่ในโมเดล แล้วก็คาดการณ์ในอนาคตครับ กับข้อมูลที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตแล้ว แต่เราไม่เคยมองหาสิ่งที่เราไม่รู้ครับ หรือว่าเป็นตัวแปรใหม่เรื่องใหม่ที่เราไม่เคยรู้ เราไม่เคยให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับ รวมไปถึงเรื่องราวความสำเร็จในโซเชียลมีเดียจากการซื้อขายนะครับ หรือว่าการลงทุน ผมไม่ได้บอกว่าผิดนะครับ เพียงแต่ว่าเรามักจะเห็นครับเรื่องเล่า เพียงของกลุ่มคนที่สำเร็จครับ จริงๆวิธีนี้ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ครับ แต่เราไม่ได้มองภาพรวมครับว่าผู้เล่นคนทั้งหมดที่เข้ามาในตลาดนั้นผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เพราะในความเป็นจริงแล้วสัดส่วนคนที่ล้มเหลวนั้นสูงกว่ามาก แต่เราก็โฟกัสไปที่กลุ่มคนที่สำเร็จ และเมื่อเราใช้ตามครับ เราพบว่าเฮ้ยวิธีนี้มันใช้ไม่ได้ ทำให้เรานั้นล้มเลิกไป เพราะเราไม่ได้มองภาพรวมทั้งหมดครับว่าธรรมชาติของการซื้อขายหรือว่าการลงทุนนั้น สัดส่วนคนที่ล้มเหลวนั้นจะสูงกว่าเป็นเรื่องปกติ สิ่งนี้พูดได้ง่ายเลยคือเป็นความมืดบอดของเรานั่นเองครับที่เรานั้นมักจะให้ความสนใจกับเรื่องเล่ามากกว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งคำถามคือว่าเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ คุณทาเลบนะครับแนะนำว่าเราควรจะลดความสนใจในเรื่องเล่าครับ แล้วใช้เวลาฝึกฝนความสามารถเชิงเหตุผลครับ เพื่อที่จะควบคุมการตัดสินใจ อย่างเช่นสมมุติว่าเราไปเจอเรื่องราวเรื่องหนึ่งมาครับ เราต้องวิเคราะห์ต่อครับว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นเป็นเรื่องเล่าหรือไม่ เรื่องราวนี้มาจากใคร เรื่องราวนี้ใช่ภาพรวมของตัวอย่างทั้งหมดหรือไม่ เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแนวคิดของ Black Swan นะครับ ทีนี้เราจะเห็นนะครับว่าคุณทาเลบนั้นพูดเป็นในๆนะครับว่าเราไม่รู้อนาคต ดังนั้นครับในส่วนที่สองนั้นเราจะมาดูครับว่าทำไมครับเราถึงคาดการณ์อนาคตไม่ได้ แล้วทำไมครับเราถึงยังที่จะให้ความสำคัญหรือมองหาการพยากรณ์อนาคตอยู่ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่รู้อนาคตนะครับ ซึ่งเรื่องนี้คุณทาเลบมองว่าเป็นข้อเท็จจริง แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าคุณทาเลบเนี่ยจะเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญนั้นไม่รู้ก็คืออนาคตครับ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญนั้นเขาไม่รู้ครับว่าตัวเองนั้นไม่รู้อนาคต สิ่งนี้นะครับคือสิ่งที่คุณทาเลบมองว่าเป็นอันตรายนะครับ ไม่ใช่ว่าวิเคราะห์ถูกหรือวิเคราะห์ผิดนะครับ แต่เป็นความไม่รู้ว่าเขาไม่รู้อะไรนั่นเอง และความไม่รู้ในที่นี้ก็คือเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับที่เกิดขึ้นที่คุณทาเลบยกมานะครับในปี สองพันสี่ ในปี สองพันสี่ นะครับมีการคาดการณ์ราคาของน้ำมันไว้นะครับว่าราคาน้ำมันในอีก ยี่สิบห้า ปีข้างหน้านั้นจะขึ้นไปอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ซึ่งตอนนั้นเองเป็นตัวเลขที่สูงกว่าปัจจุบันในตอนนั้นนะครับที่ปี สองพันสี่ เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่จากนั้นครับ เมื่อเวลาผ่านไป หก เดือน ราคาน้ำมันนั้นกลับเพิ่มขึ้นไป สอง เท่าตัวครับ จนองค์กรเนี่ยต้องปรับประมาณการการคาดการณ์ราคาน้ำมันนะครับไปอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ดอลลาร์ครับ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานครับ ราคาน้ำมันนั้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์ครับ สิ่งนี้นะครับคนทาเลบมองว่าเป็นการคาดการณ์ที่ผิดพลาดไปไกลมากนะครับ สิ่งนี้คุณทาเลบมองนะครับว่าการพยากรณ์จริงๆแล้วเขาก็มองว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่า การพยากรณ์นั้นส่วนใหญ่เราจะไม่ได้คำนวณอัตราความผิดพลาดเข้าไปด้วยครับ ซึ่งความผิดพลาดตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไม่รู้และก็คาดการณ์ไม่ได้เช่นกันครับ แต่คำถามคือว่าแล้วทำไมทุกวันนี้เราถึงยังชอบที่จะฟังผู้เชี่ยวชาญนะครับในแวดวงต่างๆ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ เพราะมนุษย์เองนั้นเป็นเรื่องปกติครับที่เราจะต้องฟังผู้เชี่ยวชาญนะครับ สมมติถ้าวันนี้ครับเราเป็นมนุษย์ทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราป่วยขึ้นมา เราก็ต้องฟังคำแนะนำจากแพทย์ ในขณะที่แพทย์เองนั้นเมื่อเกิดปัญหาในเรื่องของรถเสียขึ้น แพทย์เองก็ยังคงต้องฟังคำแนะนำจากช่างซ่อมรถยนต์ ซึ่งสิ่งนี้เองก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ทีนี้จากที่เราฟังมาครับ เราจะพบว่า เอ้า แล้วทีนี้ถ้าเราคาดการณ์ไม่ได้ เราจะทำอย่างไรดี คุณทาเลบนะครับบอกว่าให้เราทำตัวเป็นมนุษย์ ปกตินี่แหละครับ เราไม่ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการตัดสินใจ ไม่ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการพยากรณ์นะครับ เพราะความคิดเหล่านี้เป็นสิทธิ์ของเราครับ เรามีสิทธิ์ที่จะคิด เรามีสิทธิ์ที่จะฟัง และมีสิทธิ์ที่จะเลือกตัดสินใจด้วยตัวของเราเอง เพียงแต่ว่าคุณทาเลบนั้นไม่ต้องการให้เราถูกหลอกเท่านั้นเองครับ ทีนี้เราควรทำอย่างไรนะครับ คุณทาเลบแนะนำว่าให้เราจัดลำดับความสำคัญ โดยให้เรานะครับจะจัดลำดับตามความเชื่อและความอันตรายของเหตุการณ์นั้นๆ โดยที่ไม่สนใจความน่าเชื่อถือนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้ครับเรามีรายชื่อนักวิเคราะห์ทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับ ที่เรานับถือแล้วก็เราฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยวิเคราะห์ได้ดีนะวิเคราะห์ได้แม่นยำเราจะไม่จัดลำดับตามความแม่นยำของนักวิเคราะห์นะครับ แต่ให้เราจัดลำดับตามความเชื่อของเราครับ ว่าเราเชื่ออย่างไรเกี่ยวกับภาวะการลงทุนณตอนนี้ เศรษฐกิจตอนนี้ ภาวะตลาดในตอนนี้นะครับ ศึกษาและใช้ความเชื่อของเราเอง และดูครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่นักวิเคราะห์เหล่านี้พูดขึ้นมานั้น เป็นเหตุการณ์ที่มีความอันตรายเป็นระดับหนึ่งระดับสองหรือระดับสาม ให้เรียงลำดับตามความเชื่อและความอันตรายครับ สิ่งนี้ก็จะหลีกเลี่ยงอคติของเราที่จะเอนเอียงไปคำว่าความเชี่ยวชาญมากจนเกินไปนั่นเอง ทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปในเรื่องของการจัดพอร์ตหรือว่าใช้ประโยชน์จาก Black Swan นะครับเดี๋ยวผมขอ สรุปสั้นๆ Black Swan ครับ เราจะไม่สนใจว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราจะสนใจเหตุการณ์ครับว่าถ้าเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นจะส่งผลอย่างไรนั่นเอง และเหตุการณ์นั้นอาจจะเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงกับคนกลุ่มหนึ่ง แต่อาจจะเป็นเหตุการณ์เชิงบวกกับคนอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ อย่างเช่นโควิดใช่ไหมครับ โควิดนั้นอาจจะส่งผลเชิงลบกับธุรกิจจำนวนมาก แต่ผมเชื่อครับว่าธุรกิจอย่างอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจออนไลน์ บางธุรกิจจะได้ประโยชน์ที่เป็น Black Swan อย่างมาก และใน part นี้ครับจะเป็น part สุดท้ายที่เราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับว่า Black Swan เชิงบวกเป็นอย่างไร เราใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างไร เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการจัดพอร์ต Black Swan ของคุณทาเลบนะครับ เราจะมายกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจ concept คำว่า Black Swan เชิงบวกกันก่อน ก็คือเป็นเหตุการณ์สำหรับ สำนักพิมพ์แล้วก็นักเขียน เหตุการณ์นี้จะมี Black Swan เชิงบวกเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ระหว่างสำนักพิมพ์กับนักเขียน เรามาดูก่อนนะครับ เราจะสมมุติเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะครับ ก็คือมีเหตุการณ์ที่หนังสือนั้นขายดีกับหนังสือขายไม่ดี ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในมุมของนักเขียนกันก่อนนะครับ สมมตินักเขียนคนนี้ครับ เขียนหนังสือมาแล้วสิบเล่ม แต่มีเพียงแค่เล่มเดียวครับที่ขายดี การที่หนังสือเล่มหนึ่งนั้นขายดีและโด่งดังมากๆนะครับ คุณผู้ฟังอาจจะนึกภาพของคุณ เจ เค Rowling ก็ได้นะครับ ที่มีในแฮร์รี่พอตเตอร์เรื่องเดียวนะครับ ที่เป็นเล่มที่โด่งดังมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาได้เลย สิ่งนี้จะเรียกว่าเป็น Black Swan เชิงบวก เพราะว่าในสิบเล่มนี้จะมีหนึ่งเล่มที่ขายดีมากๆ และโด่งดังแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ เห็นไหมครับว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันสามารถเกิดขึ้นในเชิงบวกได้ กับในมุมของนักเขียนนั่นเอง แต่สมมติถ้าเราย้ายมามองในมุมของสำนักพิมพ์บ้างล่ะครับ มีสองเหตุการณ์เหมือนเดิมนะครับ ว่ามีหนังสือที่ขายได้ดีกับหนังสือที่ขายไม่ดี สมมุตินะครับในมุมของสำนักพิมพ์เนี่ยเรารับหนังสือของคนเนี่ยแหละครับสิบเล่มมา แล้วปรากฏว่าเก้าเล่มเนี่ยมันขายไม่ได้เลย ถามว่าในมุมของสำนักพิมพ์ หนังสือที่ขายไม่ได้ ถือว่าเป็น Black Swan เชิงลบไหมครับ สำหรับผมเองนะครับ อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็น Black Swan เชิงลบครับ เพราะว่าสำนักพิมพ์นั้นอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเอ้ย ถ้าเรารับหนังสือมาเนี่ยต้นทุนเป็นเท่าไหร่ เราต้องจ่ายเท่าไหร่ เราอาจจะประมาณการได้เบื้องต้นนะครับ แต่วันหนึ่งครับ นักเขียนคนเดิมเนี่ยกลับนำเล่มที่สิบเอ็ดมาขาย แล้วสำนักพิมพ์นั้นใช้ข้อมูลในอดีตครับ ใช้ข้อมูลของเล่มที่แล้วว่า เฮ้ย ไอ้เล่มที่สิบเล่มที่แล้วเนี่ยมันขายได้ดีนะ งั้นเล่มนี้จัดหนักไปเลยนะครับ พิมพ์เต็มที่ไปเลย เพราะเขาคาดหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะขายดี แต่ปรากฏว่าหนังสือเล่มที่สิบเอ็ดนั้นขายไม่ได้เลย ทำให้สำนักพิมพ์นั้นต้องขาดทุนจากค่าพิมพ์มหาศาลในเล่มที่สิบเอ็ดที่ขายไม่ได้ เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็น Black Swan ในเชิงลบกับสำนักพิมพ์นะครับ เพราะมันเกิดจากการที่เขาคาดหวังครับว่ามันน่าจะขายได้ แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดครับ ก็คือเล่มนี้มันขายไม่ได้เลย แต่เขาดันไปคาดหวังว่ามันจะขายได้ และเขาก็ใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับการพิมพ์หนังสือเล่มที่เขาคาดหวังว่าจะขายได้ สิ่งนี้ครับเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันสำหรับสำนักพิมพ์ สิ่งนี้เลยสรุปได้ว่านะครับ จริงๆแล้ว Black Swan นั้น เราอาจจะต้องใช้เวลาในการประเมินครับว่าเหตุการณ์นี้จะมีเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดมากแค่ไหน จริงๆแล้วมันเชื่อมโยงกับความคาดหวังของเรา ถ้าเขาไม่ได้คาดหวังนะครับว่าเล่มที่สิบเอ็ดมันจะขายดี ผมเชื่อว่าสำนักพิมพ์นั้นก็คงจะสั่งพิมพ์แบบค่อยเป็นค่อยไป เหมือนที่เขาทำมาในอดีต แต่ว่าเขาดันคาดหวังครับว่าเล่มที่สิบเอ็ดจะขายดี แต่มันดันขายไม่ได้นะครับ เลยเกิดการขาดทุนเกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันสำหรับสำนักพิมพ์ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่เราจะเห็นได้ว่าในเหตุการณ์เดียวกันนะครับ ในสองมุม ในมุมของนักเขียนกับในมุมของสำนักพิมพ์นั้น บางคนครับจะสามารถมองหาประโยชน์จาก Black Swan เชิงบวกได้ ทีนี้มาถึงกลยุทธ์ที่คุณทาเลบนั้นเสนอนะครับ ก็คือเป็น Barbell Strategy ครับ หรือว่าเป็นกลยุทธ์ แบบ Barbell นะครับ หรือว่าการถ่วงน้ำหนัก ซึ่งเบื้องหลังกลยุทธ์นี้นะครับ จะเป็นแนวคิดที่เป็นการอนุรักษ์นิยมแบบสุดขั้ว และมีความดุดันแบบสุดโต่งอยู่ในกลยุทธ์เดียวครับ โดยที่เขานั้นจะวางเงินประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ในสินทรัพย์ที่ค่อนข้างมั่นใจว่าปลอดภัยแน่ๆ ส่วนเงินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับ เขาจะนำไปเสี่ยงแบบสุดโต่ง ผมเชื่อว่ากลยุทธ์นี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่คลาสสิกนะครับ เบื้องหลังนะครับ เขาอธิบายว่าสมมตินะครับ เวลาที่มี Black Swan เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่รู้อยู่แล้ว สมมตินะครับว่าไอ้ส่วนที่เขานำไปเสี่ยงแบบสุดโต่งเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เกิดสูญเสียไปทั้งหมด แบบนี้ถือเป็น Black Swan ไหมครับ ในมุมของคุณทาเลบนะครับ จะไม่ถือเป็น Black Swan ครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะสูญเสียเท่าไหร่ ต่างจากคนทั่วไปนะครับ ที่อาจจะเอาเงินทั้งหมดไปลงแบบสุดโต่ง แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะเสียมากสุดเท่าไหร่ แต่ว่าในที่นี้ครับ กลยุทธ์นี้เขาบอกว่าเขารู้ครับว่าเขาจะสูญเสียมากสุดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาวางไว้ในสินทรัพย์เสี่ยง หรือพูดได้ง่ายนะครับว่าไอ้เงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ที่เขาวางไว้เนี่ยได้เล็มความเสี่ยงหรือว่าตัดความเสี่ยงที่ไม่คาดฝันออกไปหมดแล้ว แล้วสมมุติถ้าเขาผสมกลยุทธ์บาร์เบลนี้กับแนวคิด Black Swan เข้าไว้ด้วยกัน หมายความว่าเขาจะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไปเสี่ยงแบบสุดโต่งกับเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิด Black Swan ในเชิงบวกนั่นเอง ผมเชื่อว่ากลยุทธ์นี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่เขามองแล้วก็ใช้ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าไอ้เล่มนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อ่านนะครับ เพราะว่าเล่มนี้จะเป็นเรื่องของบทสัมภาษณ์ที่น่าจะมีคนถามคุณทาเลบนะครับว่าเขาทำอย่างไรนะครับ ถ้าใครอ่านเล่มนี้แล้วก็สามารถมา spoil ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอสรุปกลยุทธ์บาร์เบลก่อนนะครับ ก็คือผมเชื่อว่าการแบ่งสัดส่วนเงินที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัย แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไว้ในสินทรัพย์เสี่ยง ผมเชื่อว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่คลาสสิกอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาผสานแนวคิดแบบ Black Swan เข้าไปด้วย เขาไม่ได้เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไปเสี่ยงแบบมั่วๆนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ไปวางกับเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิด Black Swan ในเชิงบวกนั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้เองก็หมายความว่าเราควรมุ่งเน้นไปกับการเตรียมตัวมองหา Black Swan เชิงบวก แทนที่จะเป็นการพยายามพยากรณ์อนาคตว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น แต่เป็นการเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั้นก็จะมีได้ทั้งเชิงบวกและเชิงลบ แต่คุณทาเลบนั้นจะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ Black Swan ที่ส่งผลลบกับมูลค่าพอร์ตของเขา และมองหาเหตุการณ์ที่เป็น Black Swan ที่ส่งผลบวกกับพอร์ตของเขานั่นเอง อย่างเช่นนะครับ คุณทาเลบยกตัวอย่างเสริมนะครับว่าสมมติในเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆ อย่างเช่นสึนามิหรือแผ่นดินไหว เราจะไม่พยายามพยากรณ์ครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เขาจะประเมินผลกระทบของมันครับว่า หากเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือสึนามิเกิดขึ้น ในเหตุการณ์นี้จะมี Black Swan เชิงบวกหรือไม่ หรือเราจะทำให้มันเป็นเชิงบวกกับตัวเราได้หรือไม่นั่นเอง ทีนี้ผมขอสรุปเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งที่คุณทาเลบมองก็คือ อนาคตเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้ครับ สิ่งนี้เป็นข้อเท็จจริงในมุมของคุณทาเลบ เราเลยพยายามหาทางครับที่จะทำอย่างไรครับ ที่พยายามหลีกเลี่ยงการพยากรณ์ในอนาคต และพยายามที่จะประเมินเหตุการณ์ต่างๆครับที่เราต้องจินตนาการขึ้นมาครับว่าหากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว เราจะรับมือกับมันอย่างไร และในเหตุการณ์นี้ส่งผลบวกกับเราได้หรือไม่ รวมไปถึงอคติในการตัดสินใจของเราครับ เราส่วนใหญ่นั้นมักจะมองหาการพยากรณ์ จะมองหาวิธีการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วๆ และอิทธิพลเหล่านี้ครับ เราได้รับมาจากการฟังเรื่องเล่าจากช่องทางต่างๆ แต่ว่าช่องทางต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ ซึ่งบางครั้งเอง ผมเองก็อาจจะมีเรื่องเล่าที่เล่าให้คุณผู้ฟังฟังอยู่ก็ได้นะครับ แล้วคุณผู้ฟังอาจจะไม่ได้มองเห็นภาพรวมทั้งหมด ดังนั้นครับผมก็เลยเชื่อนะครับว่าจริงๆแล้วการแยกเรื่องเล่าออกจากเรื่องจริง จะมีส่วนสำคัญในการวิเคราะห์และประเมินการตัดสินใจอย่างมากนะครับ เพียงแต่เราต้องอาจจะฟังเรื่องเล่าให้น้อยลง พยายามประเมินข้อเท็จจริงให้มากขึ้น โดยดูภาพรวมเป็นหลักที่ไม่ได้มาจากข้อมูลเพียงกลุ่มเล็กๆ ซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้น่าจะเป็นข้อมูลสรุปทั้งหมดของเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ